เปลี่ยนปากกาเรียบร้อยมาขอลุยกันต่อจำได้ไหมเอ่ยตรีโกณขอทวนนิดหนึ่งตรีโกณเราก็จะแบ่งเป็น basic กับขอเป็น advance ดีกว่านะโอเคนะ basic กับ advance เพราะฉะนั้น basic เราเรียนไปแล้วตรงนี้จำได้ไหม เป็นเรื่องของสามเหลี่ยมอันนี้เป็นเรื่องของ เร็วๆอันนี้เป็นเรื่องของอะไร บังคับจำไงโอเคไหมบังคับจำอันนี้เป็นเรื่องของ การประยุกต์โอเคไหม การอะไรนะมันมีอยู่2อย่างเนี่ยก็คือมองรูปเดียวกับมอง2รูปอะไรนะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เร็วเบอร์ เฮ้ยจำได้ป่ะเบอร์3โอเค ต่อไปเรามาขึ้น Advanced ตรีโกณหน่อย โอเค Advanced ตรีโกณเนี่ยอันที่1เรื่องของมุมติดลบโอเคพี่ขออนุญาตลบตรงนี้เลยดีกว่าตรง basic พี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว พี่ไม่เอาแล้วเพราะว่าเราจบกันไปแล้ว basic ขอใช้พื้นที่ให้มันคุ้มนิดนึงเรามาดูเรื่องของมุมติดลบกันหน่อย มุมติดลบพี่จะขออนุญาตให้เราจำไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน พี่จะบอกว่ามุมติดลบอะไรก็ตามโอเคนะไฟดีนะมุมติดลบไม่ว่าอะไรก็ตามของ cos กับเพื่อนของมัน อะไรวะ cos เพื่อนของมันเพื่อนของมันคือคนที่มันใกล้เคียงกับ cos อ่ะ โอเคไหมก็คือส่วนกลับมานั่นอ่ะเพราะฉะนั้น มุมติดลบของไอ้พวกเนี้ย ให้คิดเหมือนบวก บอกอะไรอะพี่งงอ่ะอย่างเงี้ยถ้าพี่บอกว่าจงบอกว่า cos โอเคไหมของ ลบเซตาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ cos เซตาเลยให้คิดถึงมุมเป็นบวกเลยไม่ต้องไปซีเรียสถ้าพี่บอกว่า sec มุมติดลบของมันเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากตอบเลยก็คือ sec เซตาโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาถามกันว่าเพราะอะไรเหตุผลจากเดี๋ยวมาดูวงกลมหนึ่งหน่วยกัน ต่อไปถ้าพี่บอกว่าจงหาค่าของ tan เอาไว้ tan ของลบ30องศา มันทำยังไงล่ะก็ จำได้ไหมมี cos เท่านั้นที่เป็นบวกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ขออนุญาตเขียนแต่ cos โอเคไหมเพราะฉะนั้น tan ทำไงก็ดึงลบออกมาก็เป็นลบแล้วก็ค่อย tan 30องศา โอเคต่อไปพี่ขอเขียนไซน์ของ พายส่วน2ขออนุญาตติดลบหน่อย มุมติดลบของมันก็ ดึงลบออก ก็เป็นลบออกแล้วก็เป็นไซน์ของอะไรครับ พายส่วน2เหมือนเดิมโอเคไหม แต่ถ้าพี่เปลี่ยนตรงนี้นะขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เป็น cos โอเคนะถ้าเป็น cos เนี่ย คำตอบ ก็อะไรเอ่ยก็อะไรเอ่ยก็อะไรเอ่ย ก็เขียน cos ไปเลย โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยวงกลมหนึ่งหน่วยโอเคนะครับมุมติดลบเพราะฉะนั้นมุมติดลบต้องจำนิดนึงว่าอะไรมีอะไรเท่านั้นมีอะไรนะคิดเหมือนบวกอะไรก็คือ cos โอเคนะมาต่อไป เรามาเริ่มกันที่วงกลมหนึ่งหน่วย โอเค วงกลม 1หน่วย โอเค เริ่ม วงกลม1หน่วยก็คือมีรัศมี1โอเคไหม การวัดมุมตรีโกณเนี่ย เขาจะวัดอันนี้เราจบไปแล้ว มุมติดลบจบแล้วมา การวัดมุมตรีโกณเนี่ยเขาจะวัดทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มคือตึ๊ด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 ทวนเข็มคือขึ้นไปอย่างนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นวงกลม1หน่วยคือรัศมี1หน่วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคู่อันดับนี่คือแกน y นี่คือแกน x โอเคไหมรัศมี1หน่วยตัวนี้1 0โอเคไหม ขึ้นไปตรงนี้0องศา0องศา แล้วก็วิ่งตึ๊ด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 ขึ้นไปตรงนี้โอเคตีซะว่ามันคือ ตรงนี้คือ30องศาแล้วกันนะตีซะว่าคือพายส่วน6นะ30องศา มันคืออะไร ขึ้นไปตึ๊ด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 ตรงนี้เยอะขึ้นมาหน่อย45องศาคือพายส่วน4ตรงนี้มันคือเท่าไหร่ โอเคไหมต่อไปขึ้นไปเยอะอีกตึ๊ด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 คือพูดง่ายๆว่ามันขึ้นไปอย่างเงี้ยหมดเลย โอเคไหมตีซะขึ้นไปตรงนี้อีก60องศาคือพายส่วน3ตรงนี้จุดตรงนี้ครับที่วงกลมมันโดนเนี่ยมันคือค่าเท่าไหร่โอเคไหม ขึ้นไปอีกเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆตึ๊ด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 ตรงนี้คือกี่องศาเอ่ย90องศาคือ90องศาคือพายส่วน2โอเคไหมวิ่งไปเรื่อยตึ๊ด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 โอเคตรงนี้คือ180องศา180องศาคือ180องศาคือพายโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราขึ้นไป90องศาโอเคไหม1หน่วยแสดงว่าตรงนี้ โอเคนะ0 1ตรงนี้ลบ1กับ0โอเคไหมไปเรื่อยเลยครับ180องศาลงตึ๊ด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 ลงไปเรื่อยเลยตรงนี้ก็คือ270ก็คือ3พายส่วน2ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ยพิกัดมันเท่าไหร่0กับลบ1โอเคไหมถามว่าพี่สอนอะไรวะเนี่ย นี่แหละครับวงกลม1หน่วยคือว่า วัดมุมตรีโกณเขาวัด ทวนเข็มนาฬิกาวิ่งขึ้นมีค่าเซตาเป็นบวกเพราะฉะนั้นจุดนี้แหละครับพี่ จุดนี้แหละครับ คือเป็นจุดที่เราต้องจำตอนแรกอะจำได้ไหม ที่เราบอกว่าอะไรนะ ไซน์30คือเท่าไหร่นะ คือเท่าไหร่นะ1ส่วน2ต่อไปคอส30คืออะไรนะรูทอะไรรูท3ส่วน2เดี๋ยวนะไซน์30มันคืออะไรพายส่วน6โอเคคอส30คือพายส่วนพอดีโตแล้วเขียนเท่ๆดีกว่าเป็นอยู่ในรูปเรเดียนโอเค ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้อ้าว เราจำเพิ่มอีกนิดนึง x เท่ากับ cos โอเคแล้วก็ y เท่ากับ sin x cos y sin เริ่ม เพราะฉะนั้น พิกัดตรงนี้คือ x ถูกไหมครับอันนี้คือ y เพราะฉะนั้นถ้าพี่บอกว่าจงหาค่าของ sin 0องศา ไซน์0องศา x cos y sin 0องศาคือเราเริ่มจากตรีโกณวัตตรงนี้0องศา0องศา0องศาเราตอบอะไรเลย x cos y sin sin คือ y เพราะฉะนั้นตอบ0ต่อไป ถ้าเราถาม cos 0องศา x cos คือตัว x ถูกไหม cos คือตัว x ก็ตอบเท่าไหร่1โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรนะตรงนี้อะไรนะ จุดอะไรใช่ไหมมันคือกี่องศา พายส่วน6มันคือ30องศาเพราะฉะนั้น x cos y sin ไอ้ตรงนี้คือตัวหลังไอ้ตรงนี้คือตัวหน้าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวหน้าคือ รูท3ส่วน2กับอะไร1ส่วน2โอเคไหม ไอ้ตัวนี้คืออะไรพี่ มันคือ พายส่วน4อันนี้อะไรส่วน4อันนี้ก็เป็นรูท2ส่วน2อันนี้ก็เป็นรูท2ส่วน2เอ้ยมันเท่ากันเว้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ x นะครับ x คือ cos x cos ก็เป็นรูท2ส่วน2คู่กับอะไรรูท2ส่วน2โอเคไหม ประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ พิกัดจุดนี้ พิกัดจุดนี้ก็เป็น พิกัดจุดนี้เป็น ส่วน3ส่วน3งั้นตรงนี้คือรูท3ส่วน2อันนี้เป็น1ส่วน2โอเคไหม เริ่มตัวนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ x cos x cos y sin เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ cos ถูกไหมตัวหน้าถูกไหมก็เป็นเท่าไหร่1ส่วน2คู่กับอะไรรูท3ส่วน2บางคนถามพี่แล้ว tan มันคืออะไรล่ะจำได้ไหม tan มันคือ sin ส่วน cos โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถวิ่ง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 ไปได้เรื่อยๆโอเคไหมอันนี้สำหรับ quadrant หนึ่งนี่สำหรับวงกลม1หน่วย นี่มันเป็นเรื่องที่ ยาวหน่อยนะแต่ขอ concept อีกนิดนึง ตรีโกณเขาก็มีหลักการอยู่ว่า เขาจะแบ่งเป็น quadrant จตุภาคอันนี้จตุภาคที่1จตุภาคที่2จตุภาคที่3จตุภาคที่4เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามทุกฟังก์ชันเลยตก quadrant ที่1มีค่าเป็นบวกหมดเลย เช่นถ้าพี่บอกว่า ไซน์24องศามีค่าเป็น บวก โอเคไหม ถ้าพี่ถาม tan 17องศามีค่าเป็น บวกเพราะอะไร เราเริ่มที่0องศา ไม่เกิน90มันมีค่าเป็นบวกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเรียกว่า all คำว่า all ก็คือว่าบวกหมด โอเคไหมต่อไป quadrant ที่2มีไซน์เท่านั้นช่วยจำนิดนึง มีไซน์เท่านั้นกับเพื่อนของมันก็คือ cosec โอเคไหมมีไซน์เท่านั้นที่เป็นบวกนอกนั้นลบหมดเลยถามว่าพี่มันเป็นยังไงวะอย่างนี้ไง ถ้าพี่บอกว่า จงหาค่าของ ไซน์เกิน90มาหน่อยอ่ะ100องศา ไซน์100องศาไม่ต้องไปคิดเลขเลยเฮ้ย90อยู่นี้นี่หว่าเวลาวัดมุมตรีโกณพี่ต้องบอกว่าให้วัดอะไรนะทวนเข็มนาฬิกา100องศามันคือมาจาก0ปาปึ้ง90เพราะฉะนั้น100มันน่าจะเป็น quadrant 2มีค่าเป็นอะไรเป็นบวกเดี๋ยววิธีคิดค่อยมาว่ากันเอาใหม่ถ้าพี่บอกว่าอ่ะจงหา tan ของ120องศา พี่ต้องก็บอกว่า quadrant ที่1อะไรก็ตามนะที่ตก quadrant ที่1มีค่าเป็นอะไรนะเป็นบวกเสมอเลยไม่ต้องไปซีเรียสแต่พอมาตก quadrant 2เนี่ยมันมีไซน์กับเพื่อนของมันเพื่อนของมันคือ cosec โอเคไหมงั้น tan 120เราก็เริ่มเลยจาก0องศาปาตึ๊ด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 เอ้ย90เว้ยเฮ้ย90ปา120ประมาณนี้มันไม่เกินตรงนี้หรอกในเมื่อมันไม่เกินตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า เฮ้ยมันไม่เกินเพราะฉะนั้น tan มีค่าเป็นอะไรตก quadrant 2 tan มีค่าเป็น ลบเดี๋ยววิธีคิดค่อยมาว่ากันว่าเฮ้ยมันค่ามันเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเรามาว่าตรงคำว่าลาบดิ่งโอเคไหมต่อไปเพราะฉะนั้น quadrant 1เอาใหม่นะ quadrant 1ทุกตัวเลยมีค่าเป็นบวกต่อไป all sin อีกอันหนึงก็ต้องเป็น tan อีกอันหนึงก็เป็น cos โอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้ค่าของมันแต่ละจุดอะโอเคไหมค่าของมันแต่ละจุดอะมันจะมีค่าเป็นบวกก็ได้ลบก็ได้พี่ต้องขอถามนิดนึง ถ้าพี่ถามว่าจงหาค่าของ ไซน์ พาย มีค่าเท่าไหร่ ไซน์พายเราก็นึกให้พายมันคือมีค่าเท่าไหร่วะพายมันคือ180ใช่ไหม180เราก็เริ่มจาก0ก่อนตึ๊ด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 90เว้ย90แล้วก็ตึ๊ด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 เอ๊ะตรงนี้180เพราะฉะนั้น x cos y sin x cos y sin x cos y sin เพราะฉะนั้นตอบแล้วเป็น0โอเคไหมบางคนบอกพี่ขออีกขออีกอ่ะพี่บอกว่าจงหาค่า cos ของ3พายส่วน2 3พายส่วน2มันคือ270องศาเพราะฉะนั้น270องศาเวลาพี่ต้องเขาสอนวัดมุมตรีโกณเขาวัดอะไรนะทวนเข็มนาฬิกาตึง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 เท่าไหร่นะ3พายส่วน2มันคือ270อันนี้90ละไปอีกไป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 เรื่อยๆเอ้ย180ยังไม่พอไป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 เรื่อยๆมันอยู่ตรงขอบพอดีมันอยู่ตรงเส้นขอบพอดีเพราะฉะนั้น x cos y sin เพราะฉะนั้นพี่ถามหน่อย cos มันคือ อ้าวคือ0โอเคไหม ประมาณนี้แล้วถามว่า tan ล่ะ tan คืออะไร tan ก็คือ sin ส่วน cos ก็เอามาหารกันแต่มันมีบางตัวหารไม่ลงนะไม่ใช่ว่า tan มันหาค่าได้ทุกค่านะโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตจบแล้วเดี๋ยวเราจะไปในเรื่องของลาบดิ่งกันให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงคลิปต่อไป